สวัสดีครับ ฮัลโหลวันนี้ก็ ผมบอยการยางนะครับก็จะมารีวิวตัวของ Dayton DT30 นะครับ เป็นยังไงนะครับ จะเป็นยางของที่ ผลิตโดยแบรนด์ Bridgestone นะครับ Bridgestone ประเทศไทยเดิมเนี่ยผลิตในอเมริกานะครับแล้วก็ แบรนด์ Bridgestone เนี่ยไปซื้อเอามาแล้วก็ผลิตในประเทศไทยนะครับ คุณสมบัตินะครับอีกอย่างหนึ่งของ Dayton ที่มา ให้มานะครับในยุคนี้นะก็คือ สะพานยางที่ลึกแล้วก็กว้างขึ้น ข้อดีมันเป็นยังไงก็คือ มันให้การเกาะถนนยึดเกาะถนนที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ร่องที่เก็บเสียงเนี่ย มันร่องมีความถี่มากขึ้น มันก็ทำให้เก็บเสียงแล้วก็เกาะถนนรีดน้ำได้ดีขึ้น สำหรับรุ่น DT30 เนี่ยมันจะมี ตั้งแต่รุ่นย่อยเลย รุ่นตั้งแต่เบอร์ number เล็กเลยคือ175 65 185 65นะครับแล้วก็ จนถึงขอบ18 225 245 40นะครับส่วน HT100 เนี่ย HT100 จะเป็นลายทางหนึ่งซึ่งทำรถกระบะโดยตรงซึ่งทำรถ กระบะและ SUV มีถึงขอบ 20 นะครับ ผลิตหลายเบอร์มากนะครับ เบอร์เล็กถึงทั้งขอบ 20 เบอร์ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นการตอบโจทย์คุณสมบัติยางที่มีราคาซ้อลงมานะครับ ถ้าใครท่านใดเนี่ย ไม่อยากใช้ยางจีน ที่ใช้ไม่กี่เดือนแล้วก็ ยางก็แตกแล้วก็บวมนะตัวนี้เป็นตัวตอบโจทย์ ตัวนี้เป็นตัวตอบโจทย์ ทุกท่านเลยนะครับที่ ไว้ เลือกใช้ยางนะครับ ยี่ห้อนี้เลยนะ Dayton นะครับมั่นใจได้นะครับ แล้วก็ เราฝากร้านไว้หนึ่งนะครับ ร้านบอยการยางต้นตำยางถูกนะครับ ก็ search Google Map นะครับก็จะเจอเลยนะหรือว่าโทรมาสอบถามยางได้นะครับ search คำว่าบอยการยางต้นยางถูกเนี่ย คุณเจอผมเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ นะครับ ขอบคุณท่านครับที่ติดตามรับชมนะฮะ ส่วน คุณสมบัติอย่างอื่นนะคุณสมบัติอย่างอื่นก็จะเป็นการ ประหยัดน้ำมันประหยัดน้ำมันนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็โอเคอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับแล้วก็ จะเป็นของ ในส่วนของเกาะถนนได้ดี เกาะถนนได้ดีก็โอเคนะ เกาะถนนได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็72เดซิเบลก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ ถือว่าเป็นยางที่ตอบโจทย์ได้ดีนะครับใน ราคาที่ย่อมเยานะครับ ราคาที่ถูกลงมาหน่อย นะครับแต่ว่าวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับผมบอย ต้องสวัสดีครับ